ป๊อกปิยธิดาตอบชาวเน็ตหลังโดนจับจิ้นกับคนนี้ค่ะ เป็นละครที่หลายคนติดกันงอมแงมทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับละครเรื่องเมืองลับแล ที่เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ แฟนๆละครต่างจับจิ้นคู่พระนางไปแล้ว แต่เมื่อแม่เมืองบัวที่รับบทโดยป๊อกปิยธิดา อีกทั้งเรื่องนี้ยังได้ร่วมงานกับสามีอย่างตั๊กณภัทรกร ขณะที่ EP ล่าสุดนั้นมีฉากเลิฟซีนระหว่างแม่เมืองบัวกับหลวงมิตรทำเอาแฟนคลับจิกหมอนไม่หยุดค่ะ ได้เข้าฉากเลิฟซีนกันแบบใดไม่รู้ ขนาดทางเพจดังยังต้องแชร์กับฉากนี้เป็นฉากที่ป๊อกและตั๊กส่งสายตาฟินกันจูบอย่างอบอุ่น พร้อมแคปชั่นว่า ชาวเน็ตจิ้นรุ่นใหญ่ #เมืองลับแล EP 16 แม่เมืองบัวกับหลวงมิตรแสดงเคมีลงตัว จนชาวเน็ตอยากให้คบกันจริงในชีวิตจริงค่ะ ซึ่งชาวเน็ตรู้หรือไม่ว่าพวกเขานั้นเป็นคู่ชิปที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ ซึ่งจากนั้นสาวป๊อกก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวเช่นกัน พร้อมบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปขออนุญาตสามีก่อนนะคะ เล่นเอาชาวเน็ตแซวกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ